สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หมอปลายเผย จุดพลิกดวงพิธาในชีวิตนี้มีสิทธิ์เป็นนายกไหม ตอนนี้ต่างจับตามองกันไปว่าจะเป็นยังไงนายกคนใหม่ของประเทศไทย โดยทางหมอปลายพรายกระซิบ เผยในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งมีบางช่วงบางตอนตอบชัดเจนที่ถามว่าคนหนุ่มๆที่เขาเชียร์กัน เขามีโอกาสจะได้ขึ้นเป็นนายกไหมในชีวิตของเขา หลายคนฟังแล้วรู้หมายถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ โดยหมอปลายตอบว่ามันคือครั้งนี้แหละ คือดวงเขามาถึงเพดานสูงที่สุด มันจะไปไม่ถึงจุดนั้น แต่ก็จะมีช่วงพลิกดวง แต่ก็พลิกดวงอีก ประมาณ หกถึงแปด ปี ซึ่งก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นใน หกถึงแปด ปีข้างหน้า ฮือฮาหนักมากหมอปลายพรายกระซิบเปิดเผยหนุ่มข้างกายครั้งแรก เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับหมอปลายพรายกระซิบที่โด่งดังมาจากการทำนายทายทัก ล่าสุดทำนายว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ล่าสุดนั้นหมอปลายก็ได้ออกมาพูดคุยในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม โดยเจนนิเฟอร์คิมถามเรื่องส่วนตัวของหมอปลายที่ไม่มีใครเคยถามบ้าง ท่านยมคอยช่วยดูให้ คอยเตือนคนนี้ดี คนนี้ไม่ดีไม่ควร ถามว่าชอบผู้ชายทรงไหน หมอปลายเผยว่าไม่ค่อยมีสเปค มีแล้วเดี๋ยวท่านไม่ให้ วงเล็บ มีคุยมุ้งมิ้งไหม หมอปลายตอบว่ามีบ้าง วงเล็บ มีให้เลือกแล้ว เลือกยัง หมอปลายตอบว่ายัง คุยนานยัง หมอปลายพยักหน้า เผยอีกว่า พ่อแม่เจอแล้ว ถามว่า ถามท่านยมหรือยัง หมอปลายตอบว่า ให้ท่านเลือกให้ ต้องเข้าใจเวลาทำงาน เลือกในใจหรือยัง หมอปลายตอบว่านิดหนึ่ง วงเล็บหล่อไหม หมอปลายตอบว่าไม่หล่อ อายุมากกว่า สี่สิบ แล้ว วงเล็บ เขาเข้าใจเราไหม หมอปลายตอบว่าเข้าใจ คำถามถัดมา เหนื่อยๆนะมีอ้อนไหม หมอปลายตอบว่าก็ปกติ มีเสียงสอง นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์เรขานิเทศ โหรฟันธงลักษณ์เรขานิเทศ เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบคำถาม นายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมือง ในช่วงหลังสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์เรขานิเทศ ได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร ในรายการสามแซ่บ มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การเงิน การกินการใช้ การลงทุน เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมืองต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรง อ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธี เจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่นวัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศ มีอย่างแน่นอน เพราะราหูทับชะตา ติ๊กกลิ่นสี เจาะสามลายเซ็น ลุงตู่ลุงป้อม เสี่ยหนู ใครจะได้เป็นนายก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถในวงการบันเทิง แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็น สำหรับติ๊กกลิ่นสี หรือชานรงค์ขันถี่เท้า ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือ ลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวง พร้อมเปิดคำทำนายว่า หลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย คำถามแรก ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัว พี โยกขวาใช่ไหม เขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางน่ะจะใหญ่โตไหม คนนี้น่ะ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ คำถามถัดมา ต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณแบบนี้เป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม วันอังคารคุณทักษิณชินวัตร เขาไม่ได้เขียนพยัญชนะ เขาใช้เส้น เส้นเป็นตัวสัญญาณบอก เส้นตรง เส้นแนวตั้ง เส้นแนวนอน คำถามถัดมา คนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใคร คนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่า ถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ราศีมีน ลัคนา ราศีมังกร อันนี้น่ะคือประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเขียนปอปา โยกซ้าย เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมาก ท่านเพิ่งเขียนตำแหน่งนี้ได้ไม่นาน เมื่อก่อนไม่ได้เขียนตำแหน่งนี้ คำถามถัดมา อ๋อ ลายเซ็นนี้น่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหม ติ๊กตอบว่า อย่าบอกว่าเจ้าอารมณ์ไหม เจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตกกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบว่า ไม่เคยเห็นเหรอ เคยเจอเปล่า ไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมา จะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งไหม ติ๊กตอบว่า น่าสนใจ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งน่ะ เกิดราศีสิงห์ ลัคนาราศีเมษ รหัสหมายเลขสิบสาม พิธีกรก็ถามว่า รหัสหมายเลขสิบสาม ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่า ผมก็บอกไว้เฉยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมา ถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคน แล้วกันนะ ลุงป้อมล่ะ ติ๊กตอบว่า ลุงป้อมเกิด สิบเอ็ด วันเสาร์ เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไร ต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมา ตกลงลุงป้อมใช่ไหม ติ๊กก็ตอบว่า มีหนึ่งประยุทธ์ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม ลุงป้อม สิบเอ็ด วันเสาร์ อนุทินชาญวีรกูล สิบสาม กันยายนวันพุธ พิธีกรถามว่า สาม คนนี้ใช่ไหม ติ๊กตอบว่า ผมดูตัวเลขนะ เราจะไปทำนายทายทัก ถามว่าใครมีพลังมากกว่ากัน แต่เขาน่ะบอกว่าใครมาก็ดี คำถามถัดมา ก็ดีหมดเลยใช่ไหม สามคนนี้น่ะ ติ๊กตอบว่า ทั้งหมด ถ้าใครได้ขึ้นเป็นนายกก็ดีหมด คำถามถัดมา พอดูออกละ หนึ่งกับสามก็คือเสี่ยหนูใช่ไหมคะ ติ๊กตอบว่า พูดไปเองนะ เปล่งวาจาไปเองนะ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ พูดถึงนายกคนที่ สามสิบ ชาวเน็ตร้องโอ้โห แม่นจนขนลุก ทางด้านโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของหมอปลายพรายกระซิบ เมื่อครั้งที่ไปออกรายการแฉ เมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ทำนายดวงการเมืองของประเทศเอาไว้ว่า คนที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หรือคนที่ สามสิบ นั้น จะมาจากที่ประชาชนเลือก และจะถูกใจทุกคนมากๆ ซึ่งในช่วงหนึ่ง พิธีกรได้ถามเพื่อให้ระบุชัดๆว่า นายกคนต่อไปจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ หมอปลายก็ฟันชัดทันทีว่า คนใหม่เอี่ยม สดสดสิงสิง น่ากินมาก พร้อมแนะนำทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า อยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน ซึ่งภายหลังนะครับ ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าสาธุสาธุก้าวไกล ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสาธุสาธุพิธา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ปีของก้าวไกลค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงดิ ครึ่งหนึ่งละกัน เลือกกุมภาพฤษภาเปลี่ยนแปลง อาจารย์มาศ สินแสฮวงจุ้ยระดับโลก เปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เฟซบุ๊กของอาจารย์มาศที่มีชื่อว่าอาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยระดับโลกได้โพสต์คำทำนายของดวงคุณพิธา พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ทราบเวลาเกิด ตามวิชาดวงจีน คุณพิธาเป็นคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสง เหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่าง ประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดี เป็นพิเศษ มีเสน่ห์ บุคลิกน่าจดจำ หรูหรา และมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจ คนที่มีคุณธรรม เกลียดความชั่วร้าย มีไหวพริบ สติปัญญาดี พูดจาฉะฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อหัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเนผลที่จะตามมา ศึกษาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึงสี่ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งถึงสามตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้ เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิด ก็สามารถระบุได้ว่า เป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุให้คุณ จะเป็นธาตุไม้และน้ำที่หลักปีเกิด จะใช้ดูในเรื่องของภูมิหลังวัยเด็กและเรื่องทางไกล มีธาตุทองหยางสองตัวที่เป็นดาวคู่แข่ง ทองหยินกับทองหยางถือว่าเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่าหรืออัญมณี ส่วนทองหยางคือเหล็ก โลหะใช้งาน เป็นเครื่องมือและอาวุธ จึงมีบุคลิกคือ รวดเร็ว แข็งแกร่งชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ในวัยเด็กจึงเป็นคนที่หัวแข็งชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ